ครับสวัสดีครับผมมาดูงานโต๊ะช่างวันนี้นะครับงานโต๊ะช่างวันนี้ได้ทำการวิเคราะห์อาการของ เจ้าไมค์ลอย wireless นะครับ ยี่ห้อ Saramonic นะเดี๋ยวผมดู ปิดฝาให้ทุกคนนิดนึงเห็นไหม นะครับไมค์ลอย Saramonic เนาะ รุ่นบิกิ้งป่ะ Blink Blink ห้าร้อยห้าร้อย Pro นะครับที่ก็ประมาณนี้นะครับตัวไมค์เองก็จะมีคุณสมบัติก็คือสื่อสารกันผ่าน Wi-Fi เนาะ อ่า wireless ประมาณนั้นแต่ว่า งานวันนี้ ไม่ได้มาให้เช็คอะไร ดูมากมายนะครับแต่ เป็นการวิเคราะห์อาการนะครับก็หลายคนที่ติดตามช่อง โต๊ะช่างนะครับหรือเพจโต๊ะช่างอะไรต่างๆนะครับคอนเทนต์โต๊ะช่างโต๊ะช่างได้ทำการ วิเคราะห์อาการเสียนะครับหลายๆรูปรูปแบบนะครับก็ ใจก็อยากจะเปิดเป็นการสอนนะ ก็เดี๋ยวไว้ปีหน้าเนาะ อ่า จะทำการวิเคราะห์อาการเสียนะครับก็สอนเชิงวิเคราะห์การเสียก่อนนะครับแล้วก็ความรู้ต่างๆที่ ช่างเองเนี่ยอาจจะ เขาเรียกอะไรนะมองผ่านและมองข้ามไปนะครับอ่าอย่างงานนี้นะครับก็ อ่าเป็นส่วนหนึ่งที่ดีเลยนะครับวิดีโอนี้ โอเค อาการเสียของเจ้า Saramonic ตัวนี้นะครับก็ ทั้งคู่เลยเนี่ย display เสียทั้งหมดเลยนะครับ display เสียทั้งหมดเลยก็หลายคนก็จะบอกว่า display เสียทั้งหมดเลยก็ซื้อ display มาเปลี่ยนเลยก็ได้แต่ความหมาย ของคลิปนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์อาการกันแล้วก็ คิดนะครับว่าทำอย่างไรเราถึงจะเช็คมันได้ว่าเสียไม่เสียนะครับอ่ะเริ่มแรกนะครับไมค์ Saramonic เนี่ยจะมีตัวรับและตัวส่งใช่ไหมครับมี ทั้งคู่เลยทั้งรับและส่งอ่าตัวนี้จะเป็นตัวรับนะครับเดิมอ่ะผมก็ไม่ได้แกะหรอกแต่ก็ให้เข้ากล้องเนาะก็เลยแกะ โอเคครับ วิธีการเช็ค นะครับก็ง่ายๆ เราก็วิเคราะห์เบื้องต้นก่อนเลยว่า อ่าด้วยที่ตัวจอเนี่ยมันเปิดไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมเปิดแล้วก็ไม่ทำงานนะครับ กดแช่ยังไงก็ไม่ทำงานนะครับ นี่ กดแช่ยังไงก็ไม่ทำงาน นะครับอ่า โอเคนะงั้นเดี๋ยวผมปิดไปก่อนอ่ะหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมแล้ว ช่างรู้ว่าปิดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสถานะเบื้องต้นของตัวไมค์ก่อนนะครับ ตัวไมค์เองนะครับเวลาเราเปิด เปิดเครื่องปิดเครื่องเนี่ยมันก็จะมีโลโก้เนาะนี่ Saramonic ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เราเปิดเครื่อง อีกทีหนึ่ง นะครับการนี้ขึ้น Saramonic นะครับอ่ะ โอเคสำหรับการวิเคราะห์นะครับเอาเบื้องต้นก่อนเลยนะครับ อ่าเราจะตีความหมายว่า อะไรเสีย อันดับแรกนะครับเราก็มาเช็คตัว รับตัวลูกก่อนนะ แล้วเราจะเช็คยังไงว่ามันใช้งานได้หรือไม่ได้นะครับ โดยที่ยังไม่ต้องไปวัดอะไรเลยนะ อันดับแรกเนี่ยเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า อ่าในเมื่อมันมีตัวแม่และตัวลูกเนาะ ตัวแม่และตัวลูกเนี่ยแสดงว่า ตัว ตัวแม่เองเนี่ยเป็นตัวรับเนี่ยเขาต้องสื่อสารกับตัวลูกใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ย ในการเช็คเนี่ยมันง่ายมาก เราก็เปิด on เครื่อง เรากด on เลยนะครับ ผมกด on เครื่องแล้ว แต่ว่ามันไม่มีหน้าจอเลยเห็นไหมหน้าจอ Saramonic เนี่ยมันไม่ขึ้นเลยแต่ผมทำไมรู้ว่า on อ่ะตอนนี้ on แล้ว on เครื่องว่ะหลายคนดูคลิปอยู่ตอนนี้ก็บอกว่ารู้เลยครับพี่ ว่าทำไมถึง on แล้ว อ่าโอเคครับในเมื่อมันเป็น wireless ที่มีตัวรับและตัวส่งนะครับตัวรับเองเนี่ย ก็ต้อง connect นี่ไง ตัวรับเองนะครับก็จะมีรูป connect เห็นไหมครับว่าตัว A ช่อง A เห็นไหมครับว่าช่อง A เนี่ย on อยู่นะครับแต่ช่อง B เนี่ยไม่ on อ่าโอเคส่วนหนึ่งแล้วนะครับเราก็ นำ นำตัวเครื่องนะครับลงไปแท่นชาร์จ นะครับแล้วดู acting ของตัว ที่เขาส่งมา มาไหม แสดงว่ายังยังยังไม่ได้ชาร์จนะครับ ลงไม่เสร็จ รอให้เขาลงให้สนิทอ่าเห็นไหมครับ acting มาแล้ว ส่งคำสั่งว่าตอนนี้ตัวลูกชาร์จไฟอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยตอบโจทย์เลยนะครับเราวิเคราะห์ได้เลยว่า ตัวลูกกับตัวแม่เนี่ยสื่อสารกันอยู่ ถ้าจะเอาให้แน่ชัดอีกทีนะครับเราก็ต้องทำการต่อ line out ออกไปแล้วก็ test ระบบใหม่แต่จริงๆแล้ว test แค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่า ตัวจอเองมีปัญหา ครับหลายคนอาจจะแกะจอตัวที่ใช้งานได้มาลองเลย ก็ได้ครับแต่ต้องเข้าใจนิดนึงว่า ถ้าเกิดเราแกะมาไม่ดีใช่ไหมจอมันมาไม่ดีเนี่ย จอมันอาจจะชำรุดนะครับ งานของโต๊ะช่างนะครับก็จะให้คิดวิเคราะห์ก่อน แล้วก็ ค่อยลงมือปฏิบัตินะครับก็ อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆนะครับในการ คิด หาวิธีการเช็คนะครับหลายคนบอกว่ามันเปิดไม่ได้ เปิดปิดไม่ได้เลยแต่ทำไม พี่เขารู้ว่าเครื่องเปิดติดแล้วไม่ติด อันนี้ก็คือวิถีช่างนะครับ เห็นไหม มาเรียนรู้กันได้นะครับ ติดตามเพจไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเองก็จะเขียน บทความสอนนะครับ อาจจะเปิดคอร์สสอนในการแนวคิดต่างๆ งานซ่อมเนี่ย ถ้าหลายคน มีทักษะนะครับ ในการเช็คลาย ในการไล่ step อะไรต่างๆเนี่ย ไม่ว่างานเล็กหรืองานใหญ่นะครับ จบงานได้หมดเลย โอเคครับ เอาไว้ติดตามกันนะครับ ผมพร้อมอะไรก็เดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบนะครับว่าได้ทำการเปิด สอนแล้ว อันนี้เห็นไหม อันนี้คือถูก off หมดเลยนะครับ เราดูอีกตัวไหม นี่อีกตัวหนึ่งเนี่ย ก็เสียนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นประจำตัวเลยว่าจอเสีย ผมกด on เครื่องนะครับ เรามาดู Type B ดูไหม B อ่ายังไม่ on กด on ครับ น่าจะมาแล้วนะ เอาเป็น Type A นะครับ เป็น A กดปิดไปละ on ตัวเดียวนะครับ จะเป็น A อ่า A มาแล้วนะครับ on สองตัว เอา ผมก็ไม่ทราบ มากเท่าไหร่นะครับ ในการใช้งาน on ตัวที่สองก็จะเป็นตัวที่ B แสดงว่าตัวแรกที่ on ก็จะเป็น A ก่อนเลยนะครับ นี่ผม on ตัวหนึ่งก็เป็นตัว B มาไหม อ่ะ มาแล้วนะครับนี่ ตัว B มาแล้ว เอากลับมาทั้งคู่เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งชาร์จอยู่ นะครับ ตัว A ชาร์จอยู่ ตัว B ไม่ได้ชาร์จนะครับ แล้วก็แบต low แล้วด้วย เป็นการวิเคราะห์อาการนะครับ วิเคราะห์เงื่อนไข โอเคครับ ไว้ติดตามคลิปหน้านะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าผมพร้อมเมื่อไหร่ก็เดี๋ยว จะ ทำการเปิดสอน เรื่องการวิเคราะห์ลายวงจรต่างๆนะครับ จะได้ฝึกช่างใหม่ๆขึ้นมา งานเล็กงานใหญ่ซ่อมได้หมดนะครับ ถ้ารู้หลักการ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม นะครับ ไม่ on อ่าอัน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 นี้ on อยู่ แต่ว่าอันนี้คือปิดไมค์อยู่นะ เนี่ยแสดงว่าไมค์ปิดอยู่ ก็สามารถเซตได้นะครับ แต่ว่า ต้องเอาจอแล้ว เพราะว่าเงื่อนไขของตัว เจ้า Saramonic ตัวนี้มันจะต้องใช้จอเซต เพราะว่าสร้างมาให้ใช้จอเซต อันนี้ก็ เดี๋ยวเราทำการย้ายจอไปนะครับ ไปใส่ ปิดท้ายคลิปว่าย้ายจอไปดีกว่านะครับ อ่าเนี่ย ถ้าเป็นสภาพนี้นะครับ เราจะรู้เลยว่า เราต้อง off เดี๋ยวผมขอ off เครื่องก่อน A ดับแล้ว A ดับแล้ว B ดับแล้ว ดับหมดแล้วนะครับอ่ะเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะสั่งตัวนี้ดับ เดี๋ยวเอาจอมาลองครับ แล้วก็น่าจะทักว่าเอาพี่ก็ เอาจอมาลองเลย ได้ไหมแต่เราก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับการเป็นช่างเราอาจจะต้อง ทำการเข้าใจก่อนซ่อมนะครับ ไม่ใช่ว่านึกอยากจะเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรก็เปลี่ยนนะครับ บางทีเราเปลี่ยนแล้วชิ้นส่วนมันไม่แมทกันมันก็จะเกิดความเสียหายบางทีอาจจะเป็นอาการอื่นประมาณนี้ครับ แล้วเราจะเช็คอย่างไร จริงแล้วถ้าเคสนี้ก็ ทำการใช้งานได้ครับ แต่เพียงแค่รู้หลักการในการใช้งาน อันนี้เป็นจอ อันนี้เป็นจอของเครื่องแม่นะครับ นำมาลอง กดออนดูครับ อ่า นี่ไหมครับ มาแล้ว อันนี้เป็นเครื่องลูกครับ ที เอ็กซ์ เห็นไหม ที เอ็กซ์ ก็ใช้งานได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ ส่องจากตัวแม่เนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่าเครื่อง on หรือไม่ on อยู่แล้ว เราทำการ setup อะไรต่างๆ ต่อสายแพทย์ต่างๆเนี่ย อันนี้จะเกิดปัญหาแน่นะครับ ถ้าขั้วบวกขั้วลบชนกันหรือว่าในลายสัญญาณมีปัญหา โอเคครับ คลิปนี้ก็มาบอกคร่าวๆนะครับ จ็อบงานนี้ก็ออเดอร์จอ ได้เลยนะครับ สองตัว สั่งมารอเลยก็ได้นะ เสียบ่อยนะครับรุ่นนี้ งานเล็กงานใหญ่ถ้าเข้าใจก็ซ่อมได้หมดครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม